Playzone เว็บไซต์อันดับหนึ่งสำหรับคนชอบเล่นเกม จำหน่าย item code ID เกม บัตรเติมเงินมือถือ บัตรเติมเกม อุปกรณ์ gaming gear และสินค้าไอทีทุกรุ่นทุกยี่ห้อ สะดวกรวดเร็วปลอดภัย การันตีโดยผู้ใช้กว่า 100,000 คน ครบเครื่องเรื่องเกมต้อง Playzone เท่านั้น ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ
เอาละครับผมนะก็ต้องขอกล่าวสวัสดีมิตรรักนักเล่นเกม Garena Free Fire นะครับสวัสดีครับคลิปในวันนี้นะครับพบกับผมกับรายการ God Gamer C นะครับสำหรับคลิปในวันนี้นะครับนะก็นะครับผมก็จะมาสอนตั้งค่า patch ใหม่เป็น 2020 นี้ก็จะเป็นสอนการตั้งค่าหรือว่าสอนการยิงหัวนะครับนะแล้วก็จะมี trick ต่างๆ มีเช่นนะครับเป็นในด้านลุกนั่งยิงหัว แล้วก็เป็นในด้านแบบลากยิงนะครับว่ามันเป็นยังไงนะสำหรับ patch นี้นะครับในการลากยิงมันก็ไม่ยากนะครับผมนะแต่ในคลิปวันนี้ผมก็เดี๋ยวผมจะไปสอนการตั้งค่านะครับว่าการตั้งค่าเนี่ยเป็นยังไง แต่ก่อนที่ไปก็สอนการตั้งค่าเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาแนะนำกิจกรรม หรือว่ารีวิวกิจกรรมกันก่อนนะครับนะก็กิจกรรมเนี่ยมีอะไรกันมาบ้างนะครับสำหรับกิจกรรมแรกเป็น World of นะครับนะเป็นเขาเรียกว่ามหาสงครามนะครับนักล่าค่าหัวเป็นกิจกรรมนะครับนะก็คือเลือกข้างนะครับนะการันตี item rare ก็จะเริ่มแต่วันที่6จนถึงวันที่12นะครับนะมีระยะเวลา6วันเลยนะครับก็สกิจกรรมนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะว่าเป็นยังไงนะครับนะก็น่าจะเลือกนะครับว่าเอาฝ่ายไหนนะครับสำหรับคนดูคิดว่าเลือกฝ่ายไหนสามารถเลือกได้เลยนะครับนะแต่ผมขอเลือกฝ่ายฟ้าแล้วกันนะครับนี่เลยฝ่ายฟ้าก็จะเป็นของประมาณนี้นะครับนะก็จะเป็นประมาณนี้เลยเดี๋ยวผมไม่แน่ใจว่าคือยังไงนะครับนะมันจะเป็นชุดหรอ คือยังไงอ่ะและระดับเลื่อมผู้กล้านะครับมีระดับ29เพชรนะครับแล้วก็ระดับธรรมดาแล้วก็อะไรอ่ะคือเป็นแบบน่าจะสุ่มนะครับนะก็คือเป็นประมาณนี้เลยนะครับ คือยังไงอ่ะกดยังไงหรอ ผมไม่รู้ว่าเล่นยังไงนะครับนี่เลยผมกดไปแล้วอ๋อคือกดขึ้นนะครับมันก็จะแบบอะไร199ระดับผู้กล้าคืออะไรอ่ะน่าจะกดทอยนะครับ อ๋อนี่กดตรงนี้คือกดตรงนี้ที่ผมกดตะกี้คือกดตรงนี้นะครับมันก็จะแบบเลื่อนๆให้ตะกี้นะครับตรงนี้คืออะไร มันน่าจะให้ครั้งเดียวนะครับกดเลื่อนตรงนี้นะครับแล้วมันก็จะแบบหยุดให้นะครับว่าเราต้องเสียกี่ครั้งนะครับก็ มันก็จะสุ่มให้นะครับของก็จะเป็นประมาณนี้ผมก็น่าจะเข้าใจเป็นประมาณนี้นะครับสกิจกรรมนี้นะครับแล้วก็กิจกรรมโปรโมชั่นเติมเพชรนะครับก็จะเป็นกิจกรรมโปรโมชั่นเติมเพชรก็99เพชรรับไปเลยสำหรับเป็นด้าน The Star Wars นะครับนะแล้วก็399เพชรรับเป็นในด้านสัตว์เลี้ยงนะครับจิ้งจอกแล้วก็999 diamond แลกเป็นนะครับนะ Volcanic Base นะครับก็จะเป็น กล่องศพนะครับที่อยู่ในตรงคอลเลกชันตรงนี้เดี๋ยวผมพาไปดูเพราะว่าผมมีหมดแล้วนะครับมี ice wall ไฟอะไรประมาณนี้มีหมดเลยนะครับ ice wall ไฟก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับ ice wall ไฟนะที่ผมมีนะครับนะก็จะเป็นกิจกรรมเดียวกันเลยนะ นี่สำหรับ ice wall ไฟนะครับนี่เป็นประมาณนี้ก็จะเป็นกำแพงวัดเคนิกนะครับ Fury นะครับ แล้วก็เป็นอะไรนะตะกี้นี้ที่ผมพาไปดูเป็นทางด้านกล่องดวงใจใช่แล้วนะครับ เป็นทางด้านนี้เลยนะครับ นี่เลยเป็นทางด้าน Volcanic Base นะครับ ก็เป็นประมาณนี้ผมก็คือมีแล้วนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็กิจกรรมเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้สำหรับโปรโมชั่นเติมเพชรนะครับ โอเคนะครับสำหรับกิจกรรมนี้นะครับ มีระยะเวลาวันที่ 5 นะครับจนถึงวันที่ 7 นะครับสำหรับกิจกรรมนี้นะครับผมแล้วก็กิจกรรมนะครับลาแลกเหรียญแฟชั่นบิซ่าท่าลมร้อนก็เป็นกิจกรรมที่นำโทเค็นสามารถแลกไปด้านชุดต่างๆ มี Original Summer แล้วก็เซต Sweet Summer แล้วก็เซต Summer Beach แล้วก็กามเจปูนะครับแล้วก็ Hard Football แล้วก็เป็นด้านนะครับนะทรงผมนักเก็ตแล้วก็ทรงผมกามเจปู แล้วก็ skin สัตว์เลี้ยงใช้สไนชิบะนะครับสกิจกรรมนี้ก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็นะครับ FATT 3 เป็นกิจกรรม Green Rapper Box นะครับสกิจกรรมนี้ก็จะเป็น FATT 3 นะครับสามารถแลกเป็นเซต Lolo King แล้วก็นะครับนะเขาเรียกก็เป็น 100 โทเค็นนะครับสามารถแลกเป็นชุดคอมแมนด้านะครับแล้วก็ 80 โทเค็นแลกเป็นด้านเซตปีศาจแห่งความร้ายนะครับแล้วก็ 50 โทเค็นแลกเป็นด้านชุดเทคโนนะครับแล้วก็กางเกงด้วยนะครับแล้วก็รองเท้าเลยนะครับแล้วก็ 30 โทเค็นแลกเป็นด้านรองเท้านะครับคาร์ดบอลสปีดนะครับแล้วก็ 20 โทเค็นแลกเป็นด้านเซตเทคโนหญิงนะครับแล้วก็เป็นกางเกงเทคโนนะครับแล้วก็เป็นด้านเซตไนโตสปอร์ตนะครับ แล้วก็นะครับ 20 โทเค็นแลกเป็นเทคโนหญิงก็จะเป็นรองเท้านะครับแล้วก็อันนี้เป็นไนโตรันนิ่งนะครับแล้วก็ชิ้นส่วนความทรงจำต่างๆเลยนะครับนะสำหรับโทเค็นFATTC นะครับนะFATTC 3นะครับสามารถแลกได้เลยนะครับแล้วก็ FATTC นะครับเป็น Orange Rapper Box กิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมนำโทเค็นเนี่ยสามารถแลกเป็น Smooth Light นะครับแล้วก็เป็นเซต Step Up แล้วก็เซตนะครับนะโรลเลอร์ควิดแล้วก็เซตนะครับผู้นำเทรนก็จะเป็นกิจกรรมที่แบบค่ายเทคโนนะสำหรับอันนี้นะครับแต่ย้อมน่าจะเป็นสีน้ำตาลนะครับเป็นของผู้หญิงนะครับแล้วก็ 50 โทเค็นแลกเป็นด้านเซตวันหยุดสุดร้อนนะครับแล้วก็ 50 โทเค็นแลกเป็นด้านเซตทัดดาว แล้วก็ 30 โทเค็นแลกเป็นด้านเซตกระเป๋าวิญญาณแล้วก็เป็นในด้าน15 โทเค็นแลกเป็นด้านเซตนะครับ skin สัตว์เลี้ยงนะครับนะฟักทองของไส้ทะลักเลยแล้วก็ 15 โทเค็นแลกเป็นด้าน skin สัตว์เลี้ยงอสุรกายสายฟ้าแล้วก็ 15 โทเค็นแลกเป็นด้านนี้เลยนะครับอายสนีนะครับเป็นประมาณนี้เลยสกิจกรรมและก็ชิ้นส่วนความทรงจำต่างๆแล้วก็เป็นด้านตรวจสัมภาระต่างๆนะครับแล้วก็กิจกรรมล็อกวิกฤตคนข้างสกิจกรรมกิจกรรมล็อกวิกฤตคนข้างก็รับไอเทมตั้งแต่สมรภูมิโลกวันที่3จนถึงวันที่ 9 ก็จะมีกิจกรรมประมาณ 6 วันนะครับสกิจกรรมนี้นะครับก็จะเป็นกิจกรรมผมขาวเลยนะครับประมาณนี้ผมก็เป็นกิจกรรมประมาณนี้นะครับนะก็ประมาณนี้เลยสกิจกรรมวิกครับแล้วก็ถัดไปนะครับเป็นกิจกรรมที่ผมจะมารีวิวเลยเป็นกิจกรรมที่ผมจะมาสอนการตั้งค่านะครับนะ patch ใหม่ 2020 นะครับว่าเป็นยังไงนะครับก็จะไม่ต่างกับ 2019 มากนะครับเพราะว่ามันก็ไม่มีอะไรมากนะครับที่ผมกราฟิกนี่ผมก็จะเปิดขั้นสูงแล้วก็ความสว่างก็เปิดสว่างมากแล้วก็ frame rate ขั้นสูงแล้วก็ shadow ผมเปิดไปเลยนะครับ แล้วก็สับจอแหว่งอันนี้ผมปิดนะครับเพราะว่าไอ้มือถือรุ่นใหม่ๆเนี่ยมันก็จะมีจอแหว่งจอเปิดนะครับผมก็จะกดปิดไป ภาษาก็ภาษาไทยนะครับทิศหมุนตามก็ใครถนัดไหนก็เลือกเลยนะครับเพราะว่าอันนี้มันเป็นความเคยชินของทุกคนนะครับผมก็จะเลือกหมุนตามเพราะว่าผมเล่น Free Fire มาเนี่ยผมก็แบบเล่นตั้งแต่ต้นผมก็ใช้แค่หมุนตามนะครับผมไม่ได้เป็นแบบทิศเหนือดูแบบจริงจังนะครับประมาณนี้แหละครับแล้วก็การตอบสนองนะถามว่าเป็นยังไงนะครับของผมก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับก็มองรอบๆนะครับผมแนะนำให้ทุกคนเนี่ยเปิดสุดไปเลยนะครับนะแล้วแต่มือถือนะของผมไปเล่นเป็น Xiaomi Realme Note 8นะครับนะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับมองรอบๆก็100นะครับประมาณนี้ก็คือมันจะหมุนไวแล้วก็ได้เปรียบชาวบ้านนะครับแล้วก็กล่องเล็กหลอกเนี่ยก็จะเป็น70นะครับแล้วก็ scope 2 69นะครับแล้วแต่นะ69 70ก็ได้นะครับแล้วแต่เพราะว่าในการลากเนี่ยหรือว่าลุกนั่งเนี่ยก็คือมันจะใช้เวลาการลากนะครับถ้าเราปรับแบบประมาณ10เนี่ยมันก็คือช้านะครับแต่ปรับประมาณ69หรือว่า70มันก็จะดีกว่าคนอื่นนะครับถ้าปรับ100ไปเลยก็คือลากเนี่ยก็คือมันจะเลยฟ้านะครับประมาณนี้ก็จะไม่ต่างกันสำหรับกล่อง Red Lock scope 2แล้วก็ scope 4นะครับแล้วก็ AW เนี่ยครับนะแล้วแต่คนเลยสำหรับวันนี้ผมจะปรับเป็น50นะครับเนื่องจากเวลาผมแบบเวลาเลื่อนเนี่ย scope เนี่ยมันจะได้ไวนะครับนะประมาณนี้นะครับผมก็จะปรับ50นะครับแล้วก็การควบคุมเนี่ยแล้วแต่คนเลยสำหรับการควบคุมเนี่ยก็จะเป็นการช่วยเร่งนะครับแล้วก็ปุ่มยิงซ้ายผมก็จะกดเฉพาะ scope แล้วก็เปลี่ยนอาวุธด่วนผมไม่มีนะครับแล้วก็ reload ด่วนผมจะไม่มีแล้วก็การเล็ง IW ผมก็จะกดยิงค้างนะครับแล้วก็การควบคุมรถก็ผมแนะนำนะครับสำหรับมือถือนะครับนะกดเป็น2มือนะครับแล้วก็สำหรับในคอมผมแนะนำเป็นมือเดียวนะครับแล้วก็พุ่งผมกดเปิดนะครับแล้วก็เทคนิคลับผมค่าเริ่มต้นนะครับแล้วก็สัญลักษณ์เลือดความเสียหายนี่ก็คือไม่เกี่ยวแล้วนะครับอันนี้เป็นความสวยงามก็จะเป็นแบบใหม่นะครับแล้วก็เปลี่ยนปืนอัตโนมัติผมก็จะปิดนะครับเอฟเฟกก็คือไม่แสดงเลือดนะครับเวลาอยู่ในหมอกมันก็จะไม่เอื้อนะครับแล้วก็ยิงก็คือแบบใหม่มันก็จะเป็นรูปแบบแบบใหม่ก็คือมันจะ กระจายฟุ้งนะครับประมาณนี้เลย ถามว่าสำหรับการปรับแต่งปุ่มของผมนะครับเป็นยังไงนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับในการวางปุ่มนะครับก็จะเป็น ice wall ก็อยู่ตรงซ้ายนะครับยาอยู่ตรงนี้ตรงนี้นะครับก็จะไม่ค่อยต่างอะไรมากจากตอนเดิมนะครับก็จะคือเอาปุ่มใหญ่ขึ้นแล้วก็อย่างถัดไปก็คือ scope เนี่ยผมจะมาอยู่ตรงซ้ายเนื่องจากเวลาลุกนั่งผมจะได้กดพร้อมกันได้นะครับประมาณนี้เลยนะครับโอเคนะครับสำหรับใครที่ตั้งอย่างไหนนะครับสามารถคอมเมนต์บอกด้วยว่า scope เนี่ยตั้งกันอยู่ตรงไหนนะครับโอเคนะครับแล้วก็เก็บของอัตโนมัติผมก็จะเปิดนะครับนะเปิดแบบเปิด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 ไปนะครับเก็บอาวุธ อัตโนมัติผมก็จะเปิดแล้วครับแล้วก็ กระเป๋าอัตโนมัติผมก็จะเปิดนะครับเก็บยาก็เปิดนะครับแล้วก็กระสุนอัตโนมัติผมก็จะกดเปิดไปเพราะว่าจะได้เก็บไวๆแล้วก็ ของแต่งปืนผมก็จะเปิดนะครับแล้วก็เก็บระเบิดเนี่ยเปิดนะครับแล้วก็ใส่อุปกรณ์พิเศษเนี่ยผมจะไม่เปิดนะครับเพราะว่ามันจะเป็นพวกพุ่งหญ้ามั้งครับนะมันก็จะเกะกะนะครับเวลาเล่นเนี่ยก็คือมันจะไม่แนะนำเลยนะครับ แล้วก็สำหรับหยิบไอเทมอัตโนมัติเนี่ยก็คือผมกดเปิดไปเลยนะครับแล้วก็เก็บของอัตโนมัติผมแนะนำเป็นเร็วนะครับเวลามันเก็บของอัตโนมัติเนี่ยมันแบบมันจะได้เก็บไวๆนะครับไม่ทันชาวบ้านเขาก็คือของก็คือเราจะไปตกของผมก็จะพาไปเล่นในเกมเลยนะครับว่าไฮไลท์ผมเป็นยังไงนะครับ
Yeah. 10 times out of 10, I'll be at your door when you need me most, yeah. 10 times out of 10, I'ma pick you up when you're feeling low, when you're lost for words and you cannot speak. I could be your voice and supply your needs, yeah. 10 times out of 10, I'll be there for you if you're there for me, yeah. Do you speak my language, baby? I'm fluent in romance. Love that you so forward when we talk, I hate the coding. Blessed to have your back, so I don't need no lucky omens. Hooked on your love, you my rush of serotonin. Know I got your back, you could call on me.